Ark Extinction อี พี หนึ่ง วันนี้เราจะมาเล่นเกม Ark Extinction เป็น episode แรกนะคะทุกคน เอาละ เรามาเริ่มปรับแต่งเลือกตัวละครกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ออยขอเลือกเป็นลูกตา เอาตาสีฟ้า <laughs> สายฝอ นอกนั้นเนี่ย หุ่นทรงก็โอเค เนาะ เอาแค่นี้แหละ คือแบบเกมให้มากางเกงในกับเสื้อชั้นในอะนะคะ นอกนั้นพี่ออยคิดว่าโอเคแล้วล่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง Create New Survivor กันเลย เอาล่ะนะ ไม่ต้องคิดมาก เออโอ้ อุ๊ย เออ นี่เราถูกฝังชิปอีกแล้วเหรอ เฮ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ย จำได้ว่าอยู่บนยานอวกาศกับลีโอกับ แซด โอ โอ แล้วก็ยานตกลงมา คือกลับมาโลกกลายเป็นว่าโลกล่มสลายอะทุกคน เหลือเป็นซากปรักหักพัง ไม่คิดว่ามันแบบ เฮ้ย โลกเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะ การใช้ชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลายอะ เราต้องแบบประมาณว่า เก็บผักเก็บหญ้ากินกันก่อน อันดับแรกอะ เพราะพี่ออยเคยเล่นบน มือถือไปแล้วนะคะ ทีนี้มาเล่นบน พี ซี มันก็จะต้องใช้ชีวิตคล้ายๆกันแหละ ก่อนอื่นขอดูนิดนึง โอเค ตอนนี้เราขาดน้ำไปนิดหน่อย เราต้องหาอาหารและน้ำก่อนนะทุกคน ดูแผนที่นิดนึง สีแดงนี่คือ น่าจะเป็นพิกัดที่พี่ออยกำเนิดเกิดแหละนะคะ เอ้ย เก็บผักไปนิดหน่อย เวลอัพจ้า มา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 รีบเก็บผัก เก็บปลา เอ้ย <laughs> ผลไม้กันเลย ต้องวิ่งไป เออโอเห็นอะไรไหมอ่ะ นั่นมันตัวอะไร แกมันตัวอะไร อาร์คมือถือไม่มีตัวแบบนี้นี่หว่า เฮ้ย นี่มันสัตว์หุ่นยนต์นี่หว่า เฮ้ย แล้วมันทำร้ายไอ้เจ้าพาราซอด้วยอ่ะ เราไม่ควรไปใกล้นะ พี่หวายว่าเราไม่ควรไปใกล้เลยล่ะ ยังไงดี ยังไงดีทุกคน ต้องหาที่ไปแหละ ต้องไปหาที่ปลอดภัยแล้วก็สร้างรีบสร้างบ้าน เอ้ย ที่ปลอดภัย น่าจะอยู่ อ่า ดูแผนที่ไปงั้นแหละ ต้องวิ่งหาที่ที่มันปลอดภัยแล้วก็มีน้ำและอาหารอุดมสมบูรณ์ก่อนที่เราจะโดนเจ้าไดโนเสาร์เต่าล้านปีกินน่ะนะ โอ้โห ไม่คิดว่าโลกจะล่มสลายได้ขนาดนี้ นี่เป็นน่าจะเป็นตึกที่พี่ออยกับครอบครัวเคยอยู่ มัน มันเป็นซากปรักหักพังอะทุกคน อู้ ตรงนู้นเป็นภูเขา ภูเขาไฟดันเจียนแดงนะ เออ เฮ้ยนั่นมันอีกัวน่าทุกคน ไม่รู้แซม แซดโออะนะคะ กับลีโออยู่ตรงที่ไหนอะโอ้ยแล้วนี่เราอยู่กลางเมืองตามลำพังคนเดียวอะ ตายแล้ว ทำไงดี วิ่งให้เร็วจูดเลยดีกว่า ขึ้นไปข้างบนน่าจะปลอดภัย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มันยาน น่าจะเป็นยานสำรวจนะ ไอ้บินวิววิวเนี่ย โอ้ย ข้างล่างอันตราย พี่ออยเห็นเจ้าตัวพ่นพิษกำลังไล่ฟัดกับเจ้าตัวทุบหินนะ เห็นไหมฟัดกันนัวเลยอ่ะ ข้างล่างอันตรายแล้วเราก็มีเสื้อเสื้อในกางเกงในเท่านั้น ตรงไกลๆนู่นก็มีสเตโก สเตโกปกติไม่กินเรา แต่ถ้าเป็นตัวอื่นไม่รู้นะจ๊ะ เฮ้ย วิ่งขึ้นมาก่อน สูงย่อมปลอดภัย อ้าว เฮ้ย น้ำหมดนะ โอ้โห หลอดน้ำหมดเกลี้ยงทำไงดี ตายแล้ว มีผลไม้เดี๋ยวดึงผลไม้มาไว้ในกล่องตรงนี้ก่อน ทุกคน เออ จะได้กินง่าย กดเลขหนึ่ง กินไปแล้วนิดนึง บรรเทาความหิวน้ำ น้ำจากผลไม้ เอ้า บรรเทาได้จิ๊ดเนี่ย โอ้โห นั่นมันดันเจียนแดงนี่หว่า มีม่านบาเรียป้องกันอันตรายด้วย เราไม่รู้หรอกที่นั่นมีอะไร วันหน้าเราจะขี่สัตว์ไปให้ได้ทุกคน ตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดก่อน เออ ทุกคนเห็นไหมซ้ายมือตัวแขนขายาวนั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย แกมันตัวอะไร โอ้ย แย่แล้ว วาบวาบวาบ เออ เออ จะขาดน้ำตายแล้ว โอ้ยน้ำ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  เจอน้ำแล้วทุกคน เออ โอเค อึกหนึ่ง โอ้โอ ตรงนี้เป็นสระน้ำแล้วนี่ก็คือ น้ำล้างตรีน <laughs> พี่ออยกินน้ำล้างตรีน อิ่ม อิ่มและอร่อย โอ้ ฝั่งนู้นมีสเตโก สเตโกชุดเทคอะทุกคน มัน มันเป็นสเตโกเหล็กอะน่าจะเป็น เป็นหุ่นยนต์ที่เป็นสัตว์อะ เราไม่ควรไปนะ เราไม่รู้จักอะไรมัน เดี๋ยวนะ ขอหาไม้ก่อน เนื้อตัวเราไม่มีอาวุธเลย มีแต่ผลไม้ที่เราเก็บมา อาวุธเขาก็ไม่ได้ให้มานะทุกคน ก็จะเหมือน พี ซี กินผลไม้ยังชีพไปก่อน หลอดอาหารเราลด หลอดน้ำเราก็ลด แต่ว่าเราอยู่ใกล้น้ำ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาไม้ เอาต้นนี้ละวะ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา อึ อือ โอ้โห มือแหก เลือดอาบ <laughs> เลือดลด ขอดู โอ้โห เลือดลดจริงจ้ะ จริงๆอ่ะทุกคน อือ โอ้ย โอ้ กอด มือเวอร์บะ <laughs> พอหรือยังวะ เดี๋ยวต่อยมากตาย เลือดหมดตัว <laughs> พอจะคราฟอะไรได้หรือยังเอ่ย เวลเรายังไม่อัพอ่ะ ทุกคนอาจจะต้องต่อยต่อ พักแล้วก็ต่อย พักแล้วก็ต่อย เพื่อให้ได้ไม้มา คราฟเป็นอา อาวุธเหรอ จะเรียกอาวุธก็ได้นะ เรียก pickaxe ขอเบรกเก็บอาหารก่อนนะ ก่อนที่เลือดจะหมดตัว <sighs> เก็บอีก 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 พักให้เลือดมัน เราหิวเลือด โอ้ย ทำไมมันวูบวาบวูบวาบอย่างนี้วะ พี่ออยอาจจะปรับ resolution ไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเป็นอะนะคะ น่าจะต้อง เอ่อ อีกสักพักหนึ่ง โอ้ย ตัวอะไรวะนั่น ไอตัวแขนขายาว โอ้ย แขมาไหม ฉันวิ่งหลบก่อนดีกว่า โอ้ย เนี่ย มันเป็นไรไม่รู้ วูบวาบวูบวาบ เดี๋ยวแสง เดี๋ยวมืด ขอโทษทีนะทุกคน คลิปหน้าจะพยายามปรับแสงให้มันได้ดีกว่านี้ อาจจะมีการแหลกด้วยแหละ ก็อาจจะปรับ resolution ยังไม่เก่งนะ อันดับแรก เราเห็นไอ้เก้งก้างนั่นน่ะ เราไม่รู้ว่ามันจะกินเราหรือเปล่า โอ้ย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ไม่เห็นละ คงจะหลบอยู่ใต้สะพาน เอาไงดีวะ เราคงต้องหาทาง นี่เราคราฟ pickaxe ได้แล้ว pickaxe เนี่ยเอาไว้ตัดไม้ก็ได้ ขุดหินก็ได้นะ เราจะได้มี อาวุธ อ่า ตอนนี้เวลพี่ออย up อืม ปลดล็อกอะไรดี เอาอะไรดี เดี๋ยว craft pickaxe ก่อนนะ ได้ pickaxe มาแล้วอันนึง craft ไว้สักอันสองอัน เราต้อง เราต้อง เอ่อ ช่วงนี้ไม่มีสัตว์ร้ายอยู่แถวนี้น่าจะปลอดภัยเป็นที่ safe อยู่เหมือนกัน วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย ขอทุบหินตัดไม้ก่อนนะ ตัด เย้ เวล up ค่ะ อือตื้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 อ up รัวๆ up รัวๆ ยังไม่พอ ขออีก ขออีก ไหนดูซิ มีอะไรมั่ง มีไม้ โอ้ย ได้แค่นี้เอง ยังต้องตัดอีกเยอะ เพราะเราจะต้องไปสร้างบ้านสร้างอะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นต้องคราฟขวานด้วยแหละ แม่งตัดไประวังเออ โอ้ เจ้าดีดีดีเขาเรียก ลิ้นพันกัน Defense Unit เออ มันเป็นร่างหนึ่งอะทุกคน มันเป็น มันเป็นหุ่นยนต์สัตว์ ซึ่ง เราไม่รู้ว่าถ้าเราไปใกล้เนี่ย มันจะกินเราหรือเปล่า หรือ แอทแทกเรา มันอาจจะไม่กินนะ แต่ถ้าเราไปตีมัน มันสวนคืนแน่นอน เฮ้ย อย่าไปใกล้มัน เรายังไม่มี เรายังไม่สตรองพอ เราต้องเจียมตัวนี้ตรง เอาละ เราต้องปลดล็อกนะทุกคน เอาอะไรดี เออ นี่ เอาขวาน แล้วก็จะต้องเอาที่ เตา แล้วก็เอาหอกไม้กากๆไปก่อน เออ อันนี้ชุด ชุดผ้า เออ เสื้อ เออ เสื้อ อะ ถุงน้ำ พอไหมวะ อุ๊ย พอไม่พออ่ะ อืม ได้แค่นี้ เอาแค่นี้ไปก่อน อุ้ย วืด <laughs> อุ้ย ทุบ มันวืดวืด นี่ อืม กระเป๋าเรายังเล็กอยู่อะนะ เราทุบได้ไม่เยอะ เดี๋ยวเดินไม่ไหว <sighs> โอ้ ได้พอสมควรนะเนี่ย เดี๋ยว ในกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง อืม หลายอย่างละ เอาไงดี เอาไงดี จะไปอยู่ข้างบนดีไหมเนี่ย พี่ออยวิ่งขึ้นมาข้างบนเลยแล้วกัน อยากสร้างบ้านข้างบนมากกว่า เพราะว่าข้างล่างน่ะ ไอสัตว์เดินดินเนี่ย มันเยอะเกินไป ไอ้ อีบ้า ตกใจ เทพจารา สักวันฉันจะจับแก น้อยโผล่มาไม่ให้สู้ไม่ให้เสียง จะช็อกตาย เฮ้ย พี่ออยขาดน้ำ เดินไม่ไหว ลืมตัวตัดไม้เยอะไปหน่อย ข้างบนนี้หวังว่าจะปลอดภัยนะทุกคน พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย อุ้ย น้ำตก มีน้ำแล้ว มีน้ำสองฝั่งเลย เราได้ทำเลดีอะทุกคน ขอดื่มน้ำก่อนนะ ชื่นใจ พี่ออยคิดว่าเราจะตั้ง สร้างบ้านกันข้างบนนี้แหละ มีน้ำพร้อม มีผักพร้อม ไม่มีพวก Defense Unit ไม่มีพวกสัตว์ร้าย มัน มันไม่ขึ้นมากันหรอก มันเหนื่อย <laughs> ว้าว ดูสิ เห็นวิวด้วย ซากปรักหักพังของโลก ของบ้านเราดูสิ เหลือเท่านี้ นี่แหละนะผลของการให้พวกไดโนเสาร์ครองเมือง ชิบหายกันก็คราวนี้ละจ้ะ โอ้ ตรงนี้เป็นสระน้ำ เป็นสวนหย่อมที่พี่อ้อยเคยอยู่ กับครอบครัว เอาละ ทำเลดีนะทุกคน เราสร้างฟาวเดชั่นกันเลย เอาละ เนี่ย กี่อันดี กี่อันดี เราอาจจะต้องตั้ง foundation เนี่ยเพื่อจะได้วางของได้นะ ตรงนี้นะ เอาตรงนี้เลยนะ ปึ๊ก โอเค ค่อยๆสร้างไปค่ะ ดูซิ อันที่สาม หมดละ เสาเราสร้างได้อีกไหม เฮ้ย ยังได้อีก แล้วก็สิ่งสำคัญคือที่ย่างปลา ทำไมต้องมี ต้องมีสิคะ เพราะว่าผลไม้กินไม่อิ่มสักที เออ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 เวลอัพ เอาอะไรดี เอาเพิ่มน้ำ น้ำครอบขาดอาหารปลดล็อกอะไรดี เอาเป็นผนัง เป็นกองเก็บของ เอาเป็น ประตูดีไหมนะ หรือจะเอาหมวก ปลดล็อกดีวะ เอาอะไรดีวะ หมวกมันก็ มันก็กันได้นิดนึงอะไรนะ อืม โอ้โห เหลือพอยเดียว <laughs> แย่แล้ว เหลือพอยเดียว เอาละ สี่ เออ โอ้ย เอาตรงนี้สิ เกือบเสียฟรีแล้วไปซ้อนกันนี่เสียฟรี โอ้ย บูบาบูบาจริงแฮ โอเค เราได้ฐานบ้านแล้วนะทุกคน อาจจะเป็นที่วางเตียงวางของไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ออยขอครับ เสื้อผ้าหน่อย โป๊มานาน เดี๋ยวนะ ครับเสื้อผ้า เอาเสื้อใส่เข้าไป ทอโซ เอาหมวกใส่เข้าไป อะไรอีก แล้วกุ้งเกง กางเกงใส่เข้าไป รองเท้ามันต้องใช้หนังสัตว์เยอะ โอ้โห ดูดี ดูดีขึ้นเนาะ ไม่โป๊แล้วเรา <laughs> เอาละ เอาอะไรต่อดีนะ โอ้โห เซ็งเลยอ่ะ ไม่มีเพื่อนมาช่วยสร้างบ้านล่าสัตว์เลยเนี่ย ต้องอยู่คนเดียวอ่ะ กลางโลกที่มันล่มสลาย ลีโอน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง กับ แซด แอล โอ น่าจะอยู่อีกคนละฝั่ง น่าจะ กระเด็นกระจายไปตั้งแต่ ยานอวกาศตกนะ เอาละ ตัดมาตอนพี่ออยลงมา หาอาหารกันละ พี่ออยต้องการเนื้อและหนังเพื่อเอาไปคาบเตียงแหละ ไม้ก็ต้องการ ต้องการทุกอย่างเลย เอ้ย ตัวอะไรวะ เอ้ย เอ้ย อีมันแรงไอ้มดบิน แกนี่มัน มาตีเผลอ อยู่ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มันหายไป เออ ดี หรือว่าอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะ อ้าย โดโด ตาย โดโด เราได้โดโด โดยไม่ต้องไปวิ่งไล่เลยอ่ะ โอเค เราได้เนื้อโดโดมาไว้ย่างแล้วนะ เพราะเนื้อย่างมันจะอยู่นานกว่าผักผลไม้ที่เรากิน เดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆพวกนั้นก่อนทุกคน ขอไปดูใกล้ๆหน่อย เฮ้ยมันสเตโกไอ้ อีมด มดบินตัวเท่าบ้านแกมันมด อะไรของแกวะทำไมมันใหญ่อย่างนี้ฮะ แค่มดเราจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วนะทุกคนมดอเมซอน <laughs> เฮ้ย อืม เฮ้ยพาราซอเราก็ยังฆ่าไม่ได้หรอกมี pickaxe แค่นี้เราไปฆ่ามันวิ่งไม่ทันหรอก เชื่อมะ เฮ้ยทุก เอ้ย stamina หมด กินผักกินปลาก่อน stamina ก็น้อยหุย หุยเจ้า Friend Unit มันโดนฆ่าตาย อยากไปทุบเอาของในตัวมันน่ะ พี่ออยไม่รู้ว่า มันจะได้อะไรนะ โอ้ยพาราซอแกมาเดินป้วนเปี้ยนตอนนี้ฉันไม่ฆ่าแกเพราะว่าอาวุธฉันไม่พร้อมฆ่าได้แต่โดโด <laughs> อีกัวน่าอีกัวน่าไม่ทำร้ายเรา จะมือถือหรืออันไหนก็ไม่ทำร้ายเรา อุ๊ย โอ๊ย เราโดนได้แต่ เอาอีกแล้ว อีมด ตัวน้อยนิด ตัวเท่าบ้านแกนี่ จอมล้างจอมผลาญคือเล่นที่เผลอโอ๊ยพี่ออยเลือด โอ้ยเลือดแดงฉานเลยนี่แสดงว่าเราเสียเลือดมากจากการโดนมดแทะเล็ม <laughs> Defense Unit ได้ของมาแล้วนะรีบกลับก่อนดีกว่าเพราะว่าเราบาดเจ็บ เลือดอาบหน้าเลย โอ้ย รีบรีบกลับรีบกลับ โอ้ยขอดื่มน้ำก่อน น้ำล้างตีน <laughs> มาไหมมาไหม โอเค เอาไงเนี่ย เฮ้ย level up อีกแล้วค่ะทุกคน เย้ ตรงนี้ทำเลดีนะน้ำเยอะ ขอหมวดเปลี่ยนโหมดเป็นอย่างนี้แล้วกัน ได้เห็นเนื้อตัว โอเควูบวาบวูบวาบเชียร์แสงเออ ไอ้บ้านั่นอยู่ใต้ เราไม่ควรไปใกล้มันนะเอาอารมณ์มันมัน attack ได้ง่ายๆนะทุกคนดาบเดียวเราตายอย่างเขียดเลยนะ คอยดูระวังระวังระแวดระวัง อย่าไปดูอย่าไปดวลกับมัน มันไม่ใช่สัตว์มันเป็นหุ่นยนต์ พี่ออยขอวิ่งไปข้างบนก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย เฮ้ยรองเท้าก็บ่มีเกิบก็บ่มี <laughs> เฮ้ย หวังว่าเดี๋ยววันหน้าพี่ออยจะต้องไปตามหาลีโอกับ แซด แอล โอ ล่ะ ต้องเจอกันแน่นอน ไม่รู้เขาไปสร้างบ้านอยู่มุมไหน ถ้าเจอเราจะรวมกลุ่มกันนะทุกคน เดี๋ยวพี่ออยขอ อุ้ย ขี้แตก <laughs> ปรืด วู้ อาหารลด เดี๋ยวพี่ออยขอคาบกล่องนิดนึงนะ ดีไหม เอ้าไม่พอ ต้องไปตัดไม้เพิ่มอ่ะ เฮ้ย นึกว่าคาบกล่องพอจะได้เก็บของ ไม่เป็นไร ย่างเนื้อย่างหมูย่างกัดเนื้อโดโด้ก่อน ขอเปิดกล่อง เปิด อ่า ไม้ออก ขอเอาที่เก็บไฟเป็นที่เก็บของก่อนดีไหม แม่งเอากล่องยัดใส่ในเตาไฟใครก็เคยไม่มีหรอกเนาะ ไม่ได้ อย่างนี้เราต้องยังไงดีวะ ฝากของไว้ในเตาไฟก่อนเนาะ แม่งคราฟไม่ได้ ขี้เกียจลงไปด้วยอ่ะทุกคน แม่งเอาไงดีวะ ตรงนี้ไม่มีไม้ด้วย ก็ต้องลงไปข้างล่าง เสี่ยงตายไง เฮ้ย เหงาจุง เอาไงดี ดื่มน้ำสักอึกแล้วค่อยลงไป ตรงนี้เราจะปลูกผัก เราจะสร้างผนัง เราจะ เดี๋ยวขอเคลียร์ผักนิดนึง เอาละ อันนี้เดี๋ยวเราย่างเนื้อเก็บไว้รอเลยดีไหม เอาไม้ใส่เข้าไป วิธีย่างเนื้อไม้ใส่เข้าไป เอาเนื้อโดโด้เข้าไป กดเลขไฟ เราจะได้มีเนื้อกินเวลาลงไปข้างล่าง จะได้มีแหง เอาละ โอเค ครับกล่องได้แล้ว เมื่อกี้ไปเก็บไฟเบอร์มาไง กล่องนี้มันดีนะ มันวางที่พื้นเลยเลย ยูฮู มีกล่องเก็บของละ ต่อให้เราโดนมันฆ่า กินตายเราเกิดใหม่ เราก็ของเราก็จะมีได้ตั้งสองอันเด้อ แจ๋วเลย นี่ เอาพวกตระกูลไม้ ตระกูลไฟเบอร์ อ่า เอาอะไรพวก พวกนี้แหละ พวก พวกที่ไม่ใช่อาหารใส่เข้าไปข้างในก่อน ดีปะ ต้องแยกกล่องต้องมีระเบียบนิดนึง ชีวิตจริงไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ อ่า ตัวนี้เป็น skin skin ขวาน ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปตัดไม้ อุ้ย อันนี้มัน skin หอกนี่หว่า เราทะลึ่งเอาไปรวม pickaxe มันไม่ได้เว้ย pickaxe ลงมา อ่า เอาเมล็ด เมื่อกี้ไปเก็บผักได้เมล็ดมา อู้ แยกกล่องดีกว่าเว้ย อันนี้เป็นเศษเหล็กที่เป็นแผงวงจรที่ตัว fence unit มันตายแล้วพี่ออยไปทุบเอามานะทุกคน มันจะได้ใช้แน่นอน อ่ะ กล่องนี้ กล่องนี้เอา เบอร์รี่ดำใส่เข้าไป เอาเป็นพวกผลไม้ เป็นพวกเนื้อสัตว์หนังอะไรพวกนี้ใส่ไปก่อน เรามีสองกล่องเราคงแยกมากไม่ได้แหละ อืม มาดู เนื้อโดโด้เราสุกหรือยัง หิวแย่ ว้าว โอเค ลากลงมาข้างล่าง ย่างต่อ ชิกรือ โอเค ไหนดูซิอาหารลดไหม อาหารลดนิดนึง แต่น้ำเนี่ยลดเยอะเลย เอะอะนิดเดียวก็ หิวน้ำอ่ะ หิวน้ำง่ายมาก เล่นเกมเนี้ย ถ้ายังไม่มีถุงน้ำหรือว่าไปไกลห่างน้ำอาจตายด้วยกัน หิวน้ำตายนะ เนี่ยมันยากตรงเนี้ย ในในในการเริ่มต้น อี พี แรกๆเนี่ย อดน้ำตาย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เหมือนเทพจารามัน landing ลง อยู่ไหน อยู่ไหน ขอดูหน่อย ขอดู เฮ้ย จริงๆด้วย โอ้โห สองตัว สวยทั้งนั้นเลย เดี๋ยวสักวันฉันจะจับแกมาขี่ ตอนนี้ฉันจะเอาชีวิตรอดก่อน ต้องทำอะไรอีกตั้งหลายอย่างเลย ทำไงดีวะ ต้องไปตัดไม้กับ อ่า ทุบหิน ตัดไม้ทุบหิน กินน้ำ ตัดไม้ทุบหินกินน้ำ ในขั้นต้นนะ เพื่อ เอาตัวรอด ดื่มก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เราไม่มีถุงน้ำ เอ๊ะ ไปถ้ามาฝั่งนี้ เราอาจจะได้เนื้อเพิ่ม เนื้อเนี่ยเราจะได้ไปคาบถุงน้ำแหละ เฮ้ย โอ๊ย เมื่อกี้เห็นอะไรไหมทุกคน สเตโกเทค มันเนี่ยแล้วแต่อารมณ์เลยนะ สเตโกเทคเนี่ยบางที มัน มันบางตัวเนี่ยมัน attack เรา แต่บางตัวมันก็ไม่ attack ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ที่สำคัญเราเจอใครเอ่ย เราเจอโดโดกับมด แม่งมด เห็นระยะไกลมาเลย อือ มึงสู้เหรอ สู้เหรอ ขวาน สู้เหรอ สู้เหรอ <laughs> แกตายฉันก็ level up ยิ่งเรา ล่าเยอะเรายิ่ง level up เร็ว โดโดขอโทษนะ ขอโทษนะ โจ โดโดน้อย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น pickaxe ดีกว่าจะได้ได้หนังเยอะ หืม ขอโทษนะ เราต้องเอาชีวิตรอด ตอนนี้ก็ฆ่าได้เฉพาะโดโดล่ะค่ะ โดโดมันเป็นสัตว์ที่ไม่ attack เรา เราทำได้แค่นั้น อย่าไปลองฟัดกับสเตโกนะ ตอนนี้ตายอย่างเขียดเลยอะ เฮ้ย นู่นนู่นสเตโกเทค ทุกคนเห็นไหมอะ เห็นปะ ตัวมันเป็นเหล็กนะ มันไม่ใช่สัตว์นะนี่มันเป็น ไม่รู้ว่าเกิดจากมนุษย์ต่างดาวสร้างหรือว่าเป็น ตอนสมัย สมัยที่โลก เราพัฒนามากๆ ไฮเทคมากๆเนี่ย น่าจะเป็นมนุษย์สร้างไว้แหละ สวยมาก อยากจับมาขี่มากๆเลยอะ โคตรสวยอะ มันจับได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองในวันข้างหน้า ตอนเนี้ย ขอยืนดูมันใกล้ๆก่อน อยากได้อะ เธอ นี่ไม่กล้าเข้าใกล้นะ มันเคย เคยฟัดพี่ออย ไปตอนเล่นเดี่ยว ลองเล่นเดี่ยวเนี่ย ขอไปดูใกล้ๆ จ๊ะเอ๋ โอ้โห มันเป็นเหล็กทั้งลันเลย มันไม่กัดเราด้วย ตัวนี้ไม่โด ไม่ ไม่ฟัดเว้ย ตัวนี้ไม่ฟัดเว้ย โอ้ย เข้าท่าว่ะ มันมีสัตว์เทคเยอะแยะเลยนะ พี่ออยว่า สิ่ง สิ่งที่น่ากลัวคือ ทีเล็กเทคเนี่ย อย่าไปใกล้เชียวนะ พวกนี้มันยังไม่ทำร้ายเราเลย พวก ทีเล็กเทคเนี่ย อยากได้พวก อาเจนทวิต เดี่ยวเทค เออ ไอ้ขายาว โอ้โห พวกแกมันตัวอะไรช่างน่าเกลียด มันเหมือนเอเลี่ยนขายาวๆ หนี หนี หนีไปดีกว่า เฮ้ย ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง อย่าไปใกล้มันมาก อารมณ์มันไม่ดีมันฟัดเราง่ายๆเลยนะทุกคน เฮ้ย มีสัตว์ตาย เฮ้ย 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 เหมือนตัว ตัวพ่นพิษนะ อุ้ย ไม่รู้ใครฆ่าแก น่าจะเป็น Defense Unit ลัคกี้เลยได้หนัง อืม pickaxe พังพอดี นี่ข้างหลังอะมันมีสัตว์ต่อสู้กันอยู่อะ ควันตลบเลยอะ เราเข้าไปเราจะโดนลูกหลงป่ะ ขอไปแอบดู ขอไปแอบดูหน่อยนะ หู เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้ มันต้องเป็นไม่ใช่ตัวดีแน่นอน วิ่งหูดับตับไหมขนาดนั้น ถ้ากินพวกอีกัวน่าได้มันก็กินเราได้เหมือนกัน ต้องมาที่ปลอดภัยก่อน ต้องรักษาชีวิตก่อน ถ้าตายเนี่ย เราก็จะแบบว่าอันตราย ดูดิ ดูดิข้างล่าง ไอตัวหมุนหมุนนั่นคือ Defense Unit ร่างแรก โอ้โห สัตว์วิ่งหนีกันเต็มเลย โอ้ ม่านบาเรีย ดันเจียนแดงมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากไปจังเลยอ่ะ แต่ตรงเนี้ยเราอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วเราก็ยังไม่มีอาวุธอะไรและไม่มีสัตว์ขี่เลยอ่ะ เราต้องเอาชีวิตให้รอดก่อน ไปวันๆก่อน แล้วก็สร้างบ้าน แล้วก็ค่อยๆแบบจับสัตว์นะทุกคน เราต้องค่อยๆจับ เบื่อที่สุด นี่อัดอั้นตันใจ เล่นคนเดียว ยังไม่เจอกลุ่มเลย อืม เลยต่อยต้นไม้แก้เครียดอ่ะ <laughs> มีม่านบาเรียด้วยเว้ยเฮ้ย ปุ๊บวาบปุ๊บวาบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โน่นคือ ไอดอนนะคะ เราเรียกมันสั้นๆ ไอดอน เทอราโนดอนนะ ไอปากแหลมๆ แต่ว่ามัน stamina มันน้อย แล้วบินได้ใกล้ๆ ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือน อาเจนทวิตพวกเหยี่ยว โอ้ย ต้นไม้บางเก็บก่อนนะ เก็บก่อน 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 ได้ผักได้ไฟเบอร์จ้า เสียงนกร้องเปล่าเปลี่ยวเหลือเกิน ยังไงเราก็ต้องรอดเพื่อรอเจอ ลีโอกับ แซด แอล โอ ให้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน อี พี สองเจอกันใหม่ บ๊ายบาย